รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อร่อยเลิศประเสริฐศรี แหม น่ากินน่ากิน โอ้โห ดูสิ แต่เติมนี่หน่อยนะ หยอกไอ้นี่นิดนึง
เล่มนี้ก็ไม่มีเขียนเลยตายมีแนะนำร้านอาหารต้องหลายร้านไม่มีชื่อร้านที่ฉันต้องการเลยจะบ้าตายนี่เล่มทำเนียบร้านอาหารในเมืองไทยเดียวพิมพ์ขายเล่มหนึ่งเป็นพันจะบ้าตายยังหาร้านซีของฉันไม่เจอเลย โอ้ยไม่รู้มันคืออะไร ไหนดูซิ search search Google อุ้ย ก็ไม่มีอีกอ่ะไม่เข้าใจเลยอุ้ยสวัสดีครับคุณผู้ชม อาจารย์ยิ่งศักดิ์หงุดหงิดมากเลยวันนี้คุณผู้ชม กำลังหาร้านอาหารเก่าแก่ร้านหนึ่ง โอ้โหคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนี่โด่งดังคับฟ้า
Wow.
เมืองไทยและกรุงเทพไม่มีใครไม่รู้จักร้านนี้เลยเป็นร้านที่ทำชิฟฟ่อนเค้กอร่อยอร่อย แล้วแถมยังเป็นร้านแรกๆของเมืองไทยนะคุณผู้ชมที่มีขายสเต็กกับสลัดผักขนมปังเนี่ยนุ่มอย่างกับงับสำลีเนี่ย ก็ร้านกานดาเบเกอรี่นั่นแหละแต่ทำไมเดี๋ยวนี้ชื่อเสียงมันเงียบๆไม่รู้หายไปอยู่ที่ไหนนะ ไม่เห็นมีเลย อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ร้านกานดาเบเกอรี่ ร้านอาหารอร่อยในตำนานนะครับ ที่มีอาหารอร่อยขึ้นชื่อมากมายหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นสเต็กสันในวัว สตูลิ้นวัว เนื้อสันสลัดผัก หรือจะเป็นขนมที่หากินยากมากๆนะครับ อย่างขนมทองพลุ กระท้อนลอยแก้วนะครับ แต่ปัจจุบันเหลือเพียงสาขาเล็กๆที่ถนนพหลโยธินซอย ยี่สิบสี่ เท่านั้น แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเหลือเพียงสาขาเดียวนะครับ อย่างนี้ต้องไปพิสูจน์กันดีกว่า
มีข้อมูลแค่นี้เหรอ โอ้ยสั้นกระจึงอยู่สองบรรทัด เกิดอะไรอ่ะกับร้านที่เต็มไปด้วยตำนาน อันแสนจะยืดยาวและโด่งดัง เกิดอะไรขึ้นกับกานดาเบเกอรี่ ต้องพิสูจน์ซะแล้ว ร้านของคุณหญิงกานดา ต้องเจอกัน
ช่วงนี้สนับสนุนโดย
โอ๊ยทำไมนะมาถึงได้ยุ่งยากสลับซับซ้อนอย่างนี้นะดูสิพหลโยธินซอยยี่สิบสี่รถลาขวักไขว่เลี้ยวมาเจ็ดโค้งแปดเลี้ยวยังหาร้านไม่เจอเลยเออนั่งก่อนดีกว่า เออบ้านนี้เข้าท่านะเออ เอาหมาเห่าอีกจะออกมากัดฉันไหมเนี่ย ไม่ใช่ว่าหาอะไรกินไม่ได้เสร็จแล้วนะบรรทงบรรท้ายยนกลับบ้านไปอีก ไป ตายมานั่งอยู่หน้าร้านยังไม่รู้เลยตายอายจริงๆเข้าบ้านดีกว่า นี่เหรอ กานดาเทเลส โอ้ยเมื่อก่อนอยู่ในห้างสรรพสินค้านะสาขาตึมทันสมัยโมเดิร์นเนี่ยกลายเป็นบ้านที่แสนจะอบอุ่นมีโต๊ะอยู่ไม่กี่โต๊ะ เอาเถอะนะ เพชรก็คือเพชร เพชรแท้ของวงการอาหารและเบเกอรี่ฉันต้องแปลงตัวก่อนเพราะคุณหญิงจะต้องจำฉันได้แน่เลย
<laughs> โอ้โห ไม้เท้าประจำตำแหน่งพญานาค <laughs> เออ ฉันคือหลวงยิ่ง <laughs> เอออาหารร้านนี้จะอร่อยเท่าที่วังเราเปล่า <laughs> อ๋อ คุณหญิงเขาโรแมนติกนะ ร้านเล็กๆก็ยังมีน้ำตกน้ำตก <laughs> โอ้โห โอ้มีขายขนมเค้กที่มีชื่อเสียงของคุณหญิงด้วย <laughs> ชิฟฟ่อน มีชื่อของคุณหญิง ทำเก่งที่สุดในประเทศไทย ไม่ได้กินไม่ได้กินอะไรเลย
เอาทั้งถาดไปเลยดีกว่า
เดินมาทั่วร้านไม่เห็นมีอะไรบกพร่องเลยเออลองสั่งอาหารมาชิมดีกว่า
รับอะไรดีคะ
เออหนู มีอะไรทานบ้างอ่ะ
อร่อยก็สลัดเนื้อสันค่ะ สตูลิ้นวัว
เออ
กระท้อนลอยแก้วค่ะ
เออเอามาเหอะที่บอกบอกกินหมด
ค่ะ
รอนานไม่หนู
อึดใจเดียวค่ะ
เออ เดี๋ยวฉันจะกั้นใจรอนะ
ค่ะ
เอออาหารมาเร็วมากเลยไม่ต้องรอนาน
อร่อยเลิศประเสริฐศร
เออี สลัดเนื้อสัน
อาหารขึ้นชื่อในตำนานของร้านนะครับเนื้อสันสลัดผักอร่อยมาก
แหม น่ากินน่ากิน โอ้โหดูสิ แต่เติมนิดหน่อยนะ หยอกไอ้นี่นิดนึง
นุ่มละมุน <laughs> คนแก่ชอบ
รับรอง อร่อยเลิศประเสริฐศรีเชียวแหละ
เรื่องสลัดผัก เรื่องอาหารเพื่อสุขภาพคุณหญิงเขาเก่ง เขาทำงานอยู่แผนกโภชนาการโรงพยาบาลจุฬา
Wow.
อร่อยเลิศ
ฝีมือมากีมายเหลือเกิน
ประเสริฐศร แหม
สตูลิ้นวัวโอ้โหคุณหญิงทำเอง
น่ากินน่ากิน โอ้โหดูสิ แต่เติมนิดหน่อยนะ
จานนี้ก็นุ่มจริงๆครับสตูลิ้นวัว
หยอกไอ้นี่นิดนึง รับรอง
น้ำสตู
อร่อยเลิศประเสริฐศรีเชียวแหละ
อร่อย กลิ่นหอมจากถนนพหลโยธินไปลาดพร้าวออกวิภาวดี นุ่มมาก
อร่อยเลิศประเสริฐศรี
อาคุณผู้ชม ที่ร้านเนี่ยก็มีทองพลุ คุณรู้จักหรือเปล่าทองพลุ
แหม น่ากินน่ากิน
ขนมโบราณที่หากินได้ที่นี่ที่เดียวนะครับทองพลุสองแบบเลย
โอ้โหดูสิ แต่เติมนิดหน่อยนะ
ถ้ากินแบบหวานก็
หยอกไอ้นี่นิดนึง
ทองพลุจิ้มนมข้นหวาน
รับรอง อร่อยเลิศประเสริฐศรีเชียวแหละ
โอ้ยอร่อยกว่าปลาตั้งโกยเออ คุณทองพลุเนี่ยขนมโบราณนะ หาทานไม่ได้แล้วในเมืองไทยคุณหญิงกานดา
อร่อยเลิศ ประเสริฐศร
เก่งที่สุด
ี
นี่แบบใส่เค็ม
แหมน่ากินน่ากิน
อร่อยเหลือเกิน
โอ้โหดูสิ
เสียดายมันจะสูญพันธุ์อยู่แล้ว
แต่เติมนิดหน่อยนะ หยอกไอ้นี่นิดนึง
มากินจนอิ่มก็ล้างปากด้วยกระท้อนลอยแก้ว
รับรอง อร่อยเลิศประเสริฐศรีเชียวแหละ
โอ้
จานนี้สวยงามมากครับกระท้อนลอยแก้วอุ้ยผลงานแกะสลัก
เห็นดอกดวงแบบนี้รู้เลยคุณหญิงแกะสลักเองโอ้
Wow.
อร่อยเหลือเกิน
อร่อยเลิศ
อ๋อยังไม่เข้าปากเลย
ประเสริฐศรี แหม
มหัศจรรย์แห่งรส
น่ากินน่ากิน
เออเออเออ
โอ้โหดูสิแต่เติมนิดหน่อยนะ
อ้าว
หยอกไอ้นี่นิดนึง
อะไรนะ อ๋อยังไม่เติมน้ำแข็งเหรอ
รับรอง อร่อยเลิศประเสริฐศรีเชียวแหละ
ไม่เป็นไร คุณหลวงชอบแบบอุ่นๆ
กีฬากีฬาเป็น
โอ้ยอิ่มแล้ว อ้าว กล้องอย่ามาทางนี้สิน่าเกลียด คุณหญิงอยู่ไหนอะไปหาคุณหญิงเพื่อนเราหน่อยอะ โอ้ <laughs> ประทานโทษคุณหญิงกานดาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะคุณหลวงไม่ได้เจอกันตั้งนานสบายดีไหมคะ
โอ้ย คุณหญิงผมมามาครั้งแรกคุณหญิงรู้จักผมด้วยเหรอฮะ
อ๋อเหรอคะ เออเข้ามาบ้านดิฉันเนี่ยมีธุระอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยดีใจมากเลยคุณหญิงที่ผมหาร้านของคุณหญิงพบนะแม่อาหารอร่อยมากเลยมาชิมทุกอย่างแล้วแต่ อยากจะเรียนคุณหญิงว่าถ้าคุณหญิงอยากจะให้ร้านกานดากลับไปยิ่งใหญ่เหมือนเก่าคุณหญิงคงต้องปรับปรุงปรับปรุงร้านตามที่ผมบอกดีกว่า
ปรับปรุงร้านเหรอคะ ปรับปรุงเรื่องอะไรบ้างอะคะ
ปรับปรุงเยอะแยะเลยคุณหญิงเริ่มต้นจากทางที่เข้ามามันก็ไกลไกลหาไม่เจอร้านแต่เล็กนิดเดียวตรงนั้นอย่างเงี้ยดูสิ
ดิฉันเข้าใจทุกอย่างแต่ว่าดิฉันไม่เปลี่ยนแปลงหรอกนะคะ ดิฉันอยากอยู่อย่างเดิมค่ะ
ไม่เปลี่ยน ทำไมคุณหญิงไม่เปลี่ยนน่ะ โอ้ คุณหญิงคงคิดว่าผมเป็นตาแก่ที่ไหนใช่ไหมแต่จริงผมคือ
อ้าวนี่มันอาจารย์ยิ่งศักดิ์นี่คะ
คุณหญิงครับ นี่แหละครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์พอคุณหญิงทราบแบบนี้แล้วไม่ทราบว่าเออคุณหญิงคิดจะเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงอะไรบ้างไหมครับ
อร่อยเลิศ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะแต่ถึงยังไงดิฉันไม่เปลี่ยนหรอกค่ะ
ประเสริฐศรี
อ้าว ทำไมล่ะคุณหญิง ถ้าหากคุณหญิงไม่ปรับปรุงและไม่เปลี่ยนเนี่ยคุณหญิงก็จะอดเป็นร้านอร่อยเลิศประเสริฐศรีตลอดไปนะครับคุณหญิง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะไม่เป็นก็ได้
อะไรนะคุณหญิงไม่เป็นก็ได้หมายความว่ายังไงเนี่ย ตายคุณผู้ชมเกิดมาไม่เคยเจอทำรายการมาตลอดไม่มีใครเคยปฏิเสธความหวังดีของเราขนาดนี้ คุณหญิงคิดดูก่อนก็แล้วกันอีกสามวันผมจะกลับมาใหม่
อาจารย์โกรธแล้วครับท่านผู้ชมครับจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ยแย่แล้ว
โอ้ยไม่เข้าใจ อ้าวหมากัดอีกอ้าว
ช่วงนี้สนับสนุนโดย
ฉันไม่เข้าใจจริงๆเลย ดูสิคุณผู้ชมทำรายการมาตั้งไม่รู้กี่สิบตอนไม่เคยเลยมีใครกล้าปฏิเสธไม่ยอมปรับปรุงร้านเหมือนอย่างคุณหญิงกานดาเลยตายตายเราลึกอุตส่าห์ปรารถนาดีอยากจะตอบแทนพระคุณคุณหญิงที่รู้จักกันมาเนิ่นนาน เอ๊ะ หรือว่าคุณหญิงไม่ฟังใครแบบนี้หรือเปล่า ถึงได้เป็นสาเหตุให้ร้านอ่ะหนดจิ๊ดจูและสาขาเดีย อยากรู้จักคุณหญิงจริงๆแล้วท่านเป็นคนยังไงนะ หาข้อมูลคุณหญิงกันดาสิ
คุณหญิงกานดา ฐิตฐานเริ่มต้นการทำงานจากการเป็นพยาบาล ในแผนกโภชนวิทยาและโภชนบำบัดของโรงพยาบาลจุฬา ด้วยความรักในด้านการทำอาหาร จึงทำให้ฝีมือการทำอาหารของคุณหญิง เป็นที่เลื่องลือในหมู่คนใกล้ชิด จนกระทั่งเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า กานดาเบเกอรี่จึงถือกำเนิดขึ้น จากร้านอาหารเล็กๆบริเวณด้านหลังศูนย์การค้าเมโทรประตูน้ำ และได้ขยายกิจการไปถึงหกสาขาในเวลาอันรวดเร็วและมีพนักงานถึงสี่ร้อยกว่าคน และแล้วในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของหญิงและครอบครัวได้เกิดขึ้น เมื่อคุณดาราธิตฐาน ลูกสาวคนที่สอง ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญของร้านกานดาเบเกอรี่ ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็ง จึงทำให้คุณหญิงได้ค้นพบสัจธรรมแห่งชีวิต ว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินเงินทอง หากแต่อยู่ที่การรู้จักพอเพียง และได้อยู่กับครอบครัวที่เรารัก วันนี้ในวัย แปดสิบ ปีของคุณหญิง จึงเหลือเพียงร้านกานดาเบเกอรี่ ในซอยพหลโยธิน ยี่สิบสี่ เพียงแห่งเดียวเท่านั้น
โอ้คุณหญิงท่านเป็นคนสมถะ แล้วก็ต้องการอะไรแต่พอเพียง อยู่กับครอบครัว พอกินพอใช้ไม่ได้ใฝ่ที่จะร่ำจะรวย โอ้ตายตายเราหรืออยากให้ธุรกิจเขากระพือโหมเป็นที่โด่งดังมิน่าเราไปสุมฟืนสุมไฟเอาน้ำมันเบนซินไปราดคุณหญิงก็ถึงได้ไม่พรึบพรับไปกับเราตายคงต้องไปขอโทษคุณหญิงแล้วล่ะตายหนู ทำผิดไปอย่างมหันต์เลย คุณหญิงจะยังอยู่ไหมเนี่ยหรือว่าออกไปข้างนอกก็ไม่รู้อุ๊ย
อ้าว กลับมาแล้วเหรออีตายิ่งศักดิ์
คุณหญิงครับลูกช้างกราบขอประทานโทษที่รู้สึกว่าทำตัวไม่สุภาพดูสิหุนหันพลันแล่นวิ่งไปดีสุนัขบ้านตรงข้ามไม่งับน่องเอาก็กลับไปศึกษาดูเรื่องราวของคุณหญิงและผลงานของคุณหญิงทั้งหมดแล้วอยากจะมากราบขอประทานโทษคุณหญิงเข้าใจแล้วว่าคุณหญิงทำไมถึงได้ไม่ยอมปรับปรุงอะไรเลยในร้านนี้เพราะคุณหญิงเพียงแค่พอเพียงเท่านั้น
ยิ่งศักดิ์
จ๋า
ดีแล้วนะ อ่า อยู่อย่างนี้ดีแล้ว อยู่อย่างพอเพียงเนี่ย
จ้า
ไม่ต้องไปกระตือรือร้นให้มันมากนะ
จ้า
เชื่อคำนะ
จ้า คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าวันนี้ร้านกานดาเบเกอรี่ของเราจะไม่ได้ปรับปรุงให้ใหญ่โตเลอเลิศเหมือนร้านคนอื่นเขาที่ขยายเอาขยายเอาแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าร้านกานดาไม่ได้มีอะไรดีถ้าหากคุณผู้ชมชอบความประณีตและปรุงอาหารด้วยจิตด้วยใจแล้วก็ร้านกานดาเบเกอรี่ล่ะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะบอกว่าเป็นร้านเดียวของรายการอร่อยเลิศประเสริฐศรีที่ไม่ต้องปรับปรุงอะไรเลยก็สมควรแล้วที่จะได้ป้ายอร่อยเลิศประเสริฐศรีจากรายการของเราคุณหญิงครับถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอร่อยเลิศประเสริฐศรีอยู่อยากจะมาเยี่ยมคุณหญิงแล้วก็อยากจะมาชิมอาหารจากฝีมือของคุณหญิงเนี่ยคุณหญิงมีอะไรจะกล่าวกับคุณผู้ชมไหมครับ
มีค่ะ ร้านของดิฉันนะคะ ไม่ใช่เป็นร้านแบบแม่ค้าค่ะ แต่ดิฉันเป็นคุณหญิง จะทำอะไรก็ต้องประณีตมาได้ทุกเวลาค่ะ ร้านดิฉันเล็กๆ แต่ว่าดูแลทุกคนได้อบอุ่น ยินดีต้อนรับค่ะ
ซาบซึ้งแล้วก็รู้สึกประทับใจมากเลยครับคุณหญิง ปลาบปลื้ม และทั้งหมดนี้ก็คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จและอยู่คู่บุญบารมีกับคุณหญิงบางคนอยู่ตั้งสี่สิบกว่าปีเลยนะครับเอาละครับถึงเวลามอบป้ายอร่อยเลิศประเสริฐศรีแล้ว คุณหญิงกราบรบกวนช่วยถือป้ายหน่อยนะคะ ยิ้มค่ะ
และเพื่อเป็นการตอบแทนความตั้งใจของทางร้าน ทางร้านก็จะได้รับผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารตราเด็กสมบูรณ์จำนวนห้าลัง น้ำมันพืชมรกตจำนวนห้าลัง ซอสมะเขือเทศสูตรเผ็ดตราแม็กฉับจำนวนสี่ลัง ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราไบเล่จำนวนห้าลัง ตบท้ายด้วยผลิตภัณฑ์ตราหัวมาลายไปใช้กันฟรีๆ ช่วงคุยกับหมอข้างบ้าน
สวัสดีครับท่านผู้ชม สายๆอย่างนี้อากาศค่อนข้างดีอย่างนี้ บางครั้งการได้นั่งพักผ่อนอยู่กับบ้าน นะครับ จิบชาทานผลไม้ที่เราชอบเนี่ย บางทีมันก็ทำให้รู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเป๋า นะครับ คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยหมอมีเรื่องจะเล่านิดหนึ่งก็คือเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยหมอไปอ่าน หนังสืออยู่เล่มหนึ่ง เขามีรายงานผลการวิจัยนะครับของกองโภชนาการกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ เขามีผลวิจัยที่น่าสนใจดังนี้ครับ ไอ้ผลวิจัยที่ว่าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวหมอจะอ่านให้ฟังนะครับ คุณณัฐยาจงใจเทศนะฮะ ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ของกองโภชนาการกรมอนามัยนะครับ ได้ทำการวิจัยออกมาว่าผลไม้ไทยเนี่ย ที่มีจำนวนมากมายเนี่ย มีอย่างน้อยสิบชนิดนะครับ ที่มันมีสาร ต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างมากและมีประโยชน์แก่ร่างกาย สารที่ต้านอนุมูลอิสระพวกนั้นเนี่ยก็คือเบต้าแคโรทีน วิตามินซี วิตามินอี เราจะมาดูกัน ว่าผลไม้สิบชนิดนั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มจาก ผลไม้ที่มีเบต้าแคโรทีนสูงก่อนนะครับอ่ะหมอจะอ่านให้ฟังนะครับ หนึ่ง มะม่วงน้ำดอกไม้สุก นะครับสอง มะเขือเทศราชินี สาม มะละกอสุก สี่ กล้วยไข่ ห้า มะม่วงใยกล่ำอันนี้หมอก็ไม่เคยเห็นนะครับ มะปรางหวานแคนตาลูปเนื้อเหลืองมะยงชิด มะม่วงเขียวเสวยสุกอันดับสุดท้ายอันดับที่สิบก็คือสับปะรดภูเก็ต เอ๊ถ้าถ้าสับปะรดที่อื่นมันไม่มีหรือยังไง ก็เอาภูเก็ตสับปะรดภูเก็ตเอาเอาเป็นสับปะรดแล้วกันหมอว่านะส่วนวิตามินซีเนี่ย สิบอันดับเนี่ยเรามาดูว่ามีมีอะไรบ้างนะครับน่าสนใจนะครับ อันดับแรกเนี่ยฝรั่งกลมสาลี่ นะครับถ้าลูกเบี้ยวๆไม่มีหรืออย่างไรนะครับ ฝรั่งไร้เมล็ดนะครับมะขามป้อมมะขามเทศเงาะโรงเรียนลูกพลับสตรอเบอรี่มะละกอสุกส้มโอและพุทราแอปเปิล พวกนี้เนี่ยผลวิจัยบอกว่าวิตามินซีค่อนข้างสูง ส่วนสิบอันดับที่มีวิตามินอีเนี่ยค่อนข้างสูงอ่ะมาฟังเลยนะครับ เอ่อ อันดับแรกขนุนหนัง มะขามเทศ มะม่วงเขียวเสวยดิบ มะเขือเทศราชินี มะม่วงเขียวเสวยสุกมะม่วงน้ำดอกไม้สุก มะม่วงยายกล่ำแน่มะม่วงยายกล่ำมาอีกแล้วแหมอยากเห็นจังเลยหลังถ้ามีโอกาสนะหมอจะขอยืมเข้ามาให้ดู ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ยืมมาไม่ได้ตัวเองก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ อ่ะอันดับต่อจากมะม่วงยายกล่ำนะครับแก้วมังกรเนื้อสีชมพูสตรอเบอรี่แล้วก็กล้วยไข่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่หมออ่า เล่าออกไปว่าผลไม้ที่มีวิตามิน อี วิตามิน ซี แล้วก็เบต้าแคโรทีนเนี่ยสูงเนี่ยมันก็คละเคล้ากันไปแต่มีไอ้เจ้าผลไม้ชนิดหนึ่งที่หมอกล่าวไปเนี่ยมันคือมะเขือเทศราชินีเนี่ยนะครับ มันมีวิตามินซีวิตามิน อี แล้วก็เบต้าแคโรทีนค่อนข้างอยู่ในระดับสูงและมีประโยชน์มากๆทั้งสามตัวเลย เพี้ยนหมอคิดว่ามะเขือเทศราชินีเนี่ยหมอว่าเป็นผลไม้ที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระเนี่ยค่อนข้างได้จริงทีนี้อนุมูลอิสระเนี่ย ไอตัวเจ้าอนุมูลอิสระเนี่ยเป็นตัวบ่อเกิดของการอักเสบนะฮะการทำลายเนื้อเยื่อการเกิดมะเร็งโรคหลอดเลือดและหัวใจพวกนี้สาเหตุจากส่วนหนึ่งนะครับมาจากสารอนุมูลอิสระเหล่านี้ ถ้าเราทานมะเขือเทศราชินีมากๆเนี่ยหมอคิดว่าไม่แน่ ร่างกายเราเนี่ย เมื่อได้รับ สารต้านอนุมูลอิสระพวกนี้เข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะทำให้โอกาสที่เราจะเกิดไอ้โรคดังกล่าวเนี่ยมันลดลงก็ได้เพราะฉะนั้นต่อไปหนุ่มสาวแทนที่จะกินป๊อปคอร์นกันนะครับการนุ้งการนิ้งในโรงหนัง หมอว่าหิ้วมะเขือเทศราชินีใส่ถุงก๊อบแก๊บเนี่ยไปสักโลสองโล กินกันให้สะบั้นนะครับหมอว่าช่วยบั้นปลายในชีวิตจะมีความสุข หมอคิดว่านะครับ หมอสรุปว่า ทานผลไม้ไทยเนี่ยดีกว่านะครับ มีประโยชน์ราคาก็ไม่แพง ลดการขาดดุล นะครับดีกว่าไปทาน อิฐหินปูนทราย พวกนั้นทานแล้วประเทศชาติเสียผลประโยชน์ นะครับ สวัสดีครับ
และแล้วในที่สุด ร้านกานดาเบเกอรี่ ก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการ จนได้เป็นร้านอร่อยเลิศประเสริฐศรีร้านที่ หกสิบสี่ ของเราจนได้นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ แต่ภารกิจของอาจารย์ยิ่งศักดิ์และทีมงานยังไม่จบสิ้น ตราบใดที่ร้านอาหารอร่อยยังมีอยู่ทั่วทุกมุมโลก อาจารย์ยิ่งศักดิ์ยังคงต้องเหน็ดเหนื่อย ที่จะทำให้ทุกร้านกลายเป็นร้านอร่อยเลิศประเสริฐศรีให้จงได้ สู้ต่อไปนะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับ
マットのジャングルに今日も嵐が吹き荒。